เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ
เฮ้ยแมวไปแล้วเหรอ เออแมวอะบ้า
มันมามันจะมันจะมันมันจะรู้ได้ไงมาถามหน่อย
แมว คุณได้ไงแมว แมวนี่ไงแมว
เฮ้ย ลำบากจริงแฮะเฮ้ย
แมว
เสียงผมกลับมาเลยเนี่ย
แมว
แล้วปีกันไล่แมวไปทางไหนนี่ไม่รู้จักวิธีจับแมวเหรอนี่จับมาได้ไงเนี่ย
แมว แมวแมวแมวโอ้แมวลงน้ำ เย้จับดันได้แล้ว มันขึ้นไงวะ
เฮ้ย
ผมจับแมวได้แล้ว
ตายเลย
คุณไปหาปลาเลยผมจะเลี้ยงมันในวันนี้แหละ
ตาย ฮะ
เลี้ยงมัน
พี่พูดมาอีกรอบนึงได้ไหม
เลี้ยงแมว
เออ ก็เลี้ยงสิไม่ใช่ใบเอาผม
หาปลา โอ้ยผมหาปลาผมนอนผมไม่มีปลาอะไรเลย
พี่ก็จับปลาสิ พี่ไม่รู้จักว่าเขามาตกปลาเหรอ
โอ้ย เนี่ย
พี่เป็นพี่เป็นใครพี่ทำอะไรบ้างวันๆเนี่ย
ปลาอยากได้ปลา
ฮะ นอนกินเหรอ
ปลาอยากได้ปลาผมอยากได้ปลาผมอยากได้ปลาอยากผมอยากได้ปลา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 
จับแมวในรั้วดีก่อนก็ได้ คุณ อ่าแล้วคนผมขอถามไปหน่อยได้ไหมอ่ะก่อนที่เราจะไปหาผีเนี่ย
อะไร
คือคุณเลี้ยงแมวที่ไม่เป็นมิตรในสภาพแวดล้อมที่มีทางออกมากมายอะนะ คือตรงนี้ก็มีนะแมวสามารถผ่านได้หน้าประตูก็มี
ก็ใครเปิดประตูล่ะ
แล้วตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยก็มีนะ
มันมีคนล่ะมือด้วนแล้วยังปิดประตูอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยแมวก็ออกมาได้ แมวมัน
แต่มัน มันออกได้ก็บ้าแล้วมันไปไม่ถึง มัน
มันไปไม่ถึงแล้วใครเป็นคนทุบผมไม่ได้ทุบนะครับพี่
ก็ใครมือด้วนไม่ยอมปิดประตูล่ะ
แล้วมันออกจากเชือกได้ไงถามหน่อย
ก็มันดึงมันวิ่งไวจนเชือกขาดไง
พี่ฉาดเลยเหรอ
เออ
มันไม่ถ้าฉาบนี่มันจะมันจะเรียบเลยใช่ไหม
ฉาดคุณอ่ะ
โอ้โห
แล้วแก่มันให้อาหารยังไงวะ
ผม ไอ คิว หนึ่งร้อยมั้ง
ไปหาไก่กินดีกว่า
ใครมาตีผมมาเมื่อกี้
โอ๊ยไปนอนดีกว่า
ไม่นอน
เอาไม่นอนนะผมไปหาไก่นะ
เฮ้ย ใครอะ
กระตากระตา
พี่เป็นใคร
เป็นผีมั้ง
อยู่สูงนั้นจะเป็นผีจริงๆด้วย
เออดี ช่วยทำบุญได้ด้วย
ทำไมเดินอย่างนั้นอะมึงวอล์กอะ
มันแบบกำลังใส
ไม่ใช่กำลังทรายดิ
โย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 
เดี๋ยว แล้วไม่ได้มาคนเดียวฮะมา
ไก่ไก่ไก่
มามากันเยอะเลยฮะ
ไก่อยู่ไหนนะน้องไก่ไก่ไก่
ไอ้ skeleton อย่ามาขัดขวางได้ไหม
ผมอยากได้ไก่ไก่ อยากได้ไก่ ไก่ไก่
โอ้ย
โอ้ยไก่ไก่ไก่ ไก่อยู่ไหนเนาะอยู่ไหน
ฮึ โอ้ย
ไหนคุณไก่คือมันไม่มีดิไก่ ที่บันนี้นะไม่เจอที่มันปกติมันมาเป็นร้อยล้านตัว
ซิกแซก
เพื่อไกลไปไหนหน่อย
เออเออทำไมผมผมผม
ได้เจอนะกี่ยำกินยังมัดตูดเลยนะ
เหมือนเล่นระยะใกล้เลยแฮะ
เย้เจอแล้วหนึ่งตัวไอ้ย่าตัวไข่เหรอ
เฮ้ยทำไมผมเดินไม่ได้ เอ้ย อี โดนแรงแรงน้ำถ่วงไปเลย ต้องใช้ซิกฟิสิกส์แฮะ
เจอแล้วตัวหนึ่ง
เออในที่สุดผมก็ใช้วิชาฟิสิกส์เป็นแล้วแหละ
โอ้ยเจอผี เจอผี
ไม่ดิผมใช้วิชาฟิสิกส์ อย่างถูกวิธีแล้วแหละตอนเนี้ย
คุณผมเจอผีโอ้ยผีกระจุยเลือดเลยผม
อะไรไปช่วย ก็เจอผีเหมือนกันนะแต่ผีคนนี้เป็นมิตรมากเลยอะ
อ้าแต่ไก่ไก่ไก่ก็ ไม่คุณ
เวลาดีๆก็ไม่มาแล้วนะมามาเวลาที่มันแบบ ผมไม่เข้าใจคนนี้จริงๆนะนะ เรียกว่าเขานี่เป็นคนที่
ไก่ ไก่ไก่
หาเวลาจับไก่นี่
ไก่ ผมมันก็คุณไม่ยอมนอนแล้ว
ก็ผม มาดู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 คนครับ
ถ้าคุณมากับผมคุณก็ได้ช่วยฆ่าผีผมไง นี่อะไรพี่หนังไก่ย้อยเลยเลย
ก็บอกมันเออ ก็ขนาดผีคุณยังแพ้เลยเหรอ
ก็ผมจับไก่อยู่ไงไม่รู้เรื่องคุณยังโง่
อืม ผมไม่รู้คุณไม่เคลียร์ผีบ้างอ่ะ
ก็ผีอะไรผมก็ต้องไล่จับตูดไก่ไหมล่ะ
ผีนี่มันทำอะไรบ้างมันเนี่ย เดินอย่างช้าเหมือนคนด้วยนะประเด็นนะ
อย่างคุณไง
ไม่มีการ บาดเจ็บเลยอะแค่ตาเขาเหมือนจะบวมไม่ได้หน่อยฮะ
ไอ้ไก่นี่มา
ไม่ได้ตาบวมเลยแค่ตาแดงแดง เฮ้ยแค่ตาแดงเอง อืมไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วมั้ง
เฮ้ยชื่อ
แค่อาจจะมากอดก็ได้
คุณทำไร
ไปเลย
คุณเห็นไก่ไหม
เออ
อุ้ยเชือกขาดเลยอ่ะ
เออผมว่าผมกัดกอดครั้งนี้มันแรงไปหน่อยวะตามืดเลย
ไหน คุณโดนอะไร
ผมผมโดน